สวัสดีครับ เมื่อวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมได้เดินทางกลับบ้าน ซึ่งก่อนจะถึงบ้านนั้นก็ได้แวะกราบหลวงปู่สุข วัดโพธิ์ทรายทอง เทพเจ้าแห่งเทือกเขาพนมรุ้ง พระเกจิอาจารย์ ที่ผมเคารพนับถือยิ่ง ครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะพาท่านชมข้อมูลต่างๆภายในวัดนะครับ หลวงปู่สุขธรรมโชโต ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด มรณภาพ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า ท่านอุปสมบทเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง รวม เจ็ดสิบสาม พรรษา อายุ เก้าสิบห้า ปี ท่านเป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทรายทอง ภาพนี้เป็นภาพที่ฝาผนังนะครับ ซึ่งเป็นภาพที่ผมประทับใจมากๆนะครับ ผู้วาดวาดได้สวยมาก ถ้าจะสื่อความก็ถึงความสงบเย็นของท่านนะครับ อันนี้ชัดเจนจริงๆ ครับ นี่ก็เป็นรูปปั้นของท่านนะครับ ที่อยู่ในชุดเดียวกันกับพระพุทธรูปที่ท่านสร้างไว้นะครับ แล้วก็มีเกจิอีกท่านหนึ่งนะครับ อยู่ฝั่งขวามือนะครับ เวลาเราไปกราบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่สำคัญที่น่าชมอีกจุดหนึ่ง สำหรับท่านที่ชื่นชอบวัตถุมงคลนะครับ ก็จะมีข้อมูลอยู่ด้านหลัง ซึ่งที่มาก็จากนิตยสารมรดกพระเครื่องนะครับ รูปหล่อรุ่นแรกของท่านเนี่ยปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ เป็นเนื้อสำริดเงิน ออกที่วัดหนองติมนะครับ ตำบลทัพราช อำเภอตาพระยา จังหวัดสระแก้วนะครับ เป็นรูปหล่อที่แจกให้กับทหารนะครับ แล้วก็ตำรวจชายแดนนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเนื้อสำริดเงิน ครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็รุ่นต่อมานะครับ ปี สองพันห้าร้อย เนื้อสำริด เปียกทองนะครับ แล้วก็เนื้อเงิน ชมภาพต่อนะครับ เนี่ยเป็นเนื้อเงินนะครับ ปี สองพันห้าร้อย เนื้อสำริดปี สองพันห้าร้อย นะครับ ครับ แล้วก็ พิมพ์หล่อโบราณฐานสูงนะครับ สองพันห้าร้อยหก หรือบางท่านจะเรียก เท้าแสนปมนะครับ เพราะว่า อาจจะมีปุ่มๆนะครับ ขึ้นเนื่องจากการหล่อโบราณเนี่ยนะครับ พิมพ์ฐานสูง รุ่นนี้สร้างน้อยแล้วก็หายากนะครับ แทบทุกรุ่นแหละครับ หายากหมดนะครับ รูปหล่อหน้าบาก ใหญ่นะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง อันนี้ออกที่วัดชิโนรสนะครับ กรุงเทพนะครับ หน้าบากเล็ก นะครับ ก็เป็นเนื้อทองเหลือง ออกที่วัดชิโนรส ครับ นอกจากหน้าบากเล็กปี หนึ่งสอง นะครับ ก็จะมี รูปหล่อโบราณเนื้อตะกั่วนะครับ ปี หนึ่งสาม อันนี้ออกที่วัดโพธิ์ทรายทองนะครับ รูปหล่อตะกั่วนะครับ วัดโพธิ์ทรายทอง นะครับ เนื้อตะกั่ว นอกจากรูปหล่อนะครับ ก็จะมีเหรียญ รุ่นต่างๆนะครับ ที่ ท่านได้สร้างไว้นะครับ เป็นวัตถุมงคล ซึ่งทุกรุ่นก็ล้วน ได้รับความนิยมสูงนะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นต่างๆ ซึ่งปัจจุบันก็ยังมี วัตถุมงคลนะครับ ที่ ทางวัดได้สร้างขึ้นนะครับ ให้เช่ากับ ผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ เคารพนับถือหลวงปู่นะครับก็ยังสามารถ เช่าได้ที่วัดนะครับก็ ท่านใดสนใจก็เชิญ ร่วมทำบุญกันนะครับ ครับนี่ก็เป็น ข้อมูลนะครับ ที่ ได้จากการแวะ กราบหลวงปู่สุขวัดโพธิ์ทรายทองนะครับ เกจิที่ผมเคารพยิ่ง นะครับ ก็วันนี้นำมา ฝากทุกท่านนะครับ ถ้าอย่างไรก็ มีโอกาสก็อย่าลืมนะครับ แวะไป กราบขอพรท่านนะครับ แล้วก็ทำบุญร่วมกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ